ที่เคารพครับผมนพดล ปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับผมเป็นสสสมัยแรกเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยท่านประธาน ทำหน้าที่และให้เวลาผมเจ็ดนาทีนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งก็ได้เวลาเจ็ดนาทีเช่นกันจะพยายามใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ ท่านประธานครับผมคิดอยู่นานว่าจะลุกขึ้นมาอภิปรายในวันนี้หรือไม่ แต่มีความจำเป็นที่จะต้องมาอภิปรายเพราะเป็นเรื่องของหลักการที่สำคัญ ผมจำเป็นจะต้องทำหน้าที่สมาชิกรัฐสภาในการปกป้อง หลักการความสูงสุดของรัฐธรรมนูญ และปกป้องหลักนิติธรรม โดยเฉพาะเกี่ยวกับการตีความกฎหมาย ท่านประธานครับประเด็นในวันนี้มีอยู่ว่า ญัตติตกไปหรือไม่นะครับ เสนอ คุณพิธาอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่ ผมอยากจะกราบเรียนครับถ้าเราดูถ้อยคำ ญัตติ กับการเสนอชื่อเนี่ยภาษาไทยก็แตกต่างกันแล้วครับท่านประธานครับ ญัตติ และการเสนอชื่อตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ ถ้าดูภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าญัตติใช้คำว่า motion เนี่ยนะครับ การเสนอชื่อใช้คำว่า nomination ก็ยิ่งแตกต่างกันไปอีก ดังนั้นผมจึงอยากจะกราบเรียนในเบื้องต้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องตีความเลยครับ ถ้าขออนุญาตใช้ถ้อยคำว่าถ้าเรา ดูกฎหมายเนี่ยแทบจะไม่มีข้อสงสัยที่จะต้องตีความแต่เอาล่ะครับ ท่านประธานครับ การเสนอชื่อเพื่อให้ สภารัฐสภาให้ความเห็นชอบผู้ที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย มันมีข้อบังคับ ข้อบังคับซึ่งเป็นข้อบังคับของรัฐสภา ที่เกี่ยวข้องอยู่สองหมวด คือหมวดสองกับหมวดเก้านะครับหมวดเก้าหมวดสองว่าด้วยเรื่องมติแต่หมวดเก้าว่าด้วยเรื่องการเสนอหรือพิจารณาให้ความเห็นชอบ หมวดเก้าถือว่าเป็นบทบัญญัติพิเศษ หลักการตีความกฎหมายที่สอดคล้องกับหลักนิติธรรมเนี่ยบทบัญญัติพิเศษจะต้อง มาก่อนหรือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า override ใช้บังคับก่อนบทบัญญัติทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าเราดู บทบัญญัติของข้อบังคับหมวดเก้าจะชัดเจนครับไม่มีคำว่าญัตติในการเสนอชื่อให้ความเห็นชอบตัวนายกรัฐมนตรีในครั้งแรกในบัญชีของพรรคการเมือง เว้นแต่เป็นการให้ความเห็นชอบตัวนายกรัฐมนตรีนอกบัญชีพรรคการเมืองซึ่งอยู่ในข้อบังคับที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด ถ้าจำเป็นจะต้องเป็นญัตติ ในการเสนอครั้งแรกผมคิดว่าผู้ร่างก็น่าจะมีสติปัญญาที่จะใส่ข้อความนี้เข้าไปตั้งแต่ต้นนะครับดังนั้นจึงไม่ไม่เห็นว่า จะไม่เห็นว่าจะต้องใช้ เป็นญัตติในการเสนอชื่อให้ความเห็นชอบเพราะฉะนั้นญัตติตาม ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด จึงไม่ตกไป ประเด็นที่สามครับท่านประธานครับ การตีความกฎหมายเนี่ยเราตีความตามอำเภอใจไม่ได้ มันมีหลักการการตีความที่จะต้องเข้มงวด หลักการตีความก็คือถ้าบทบัญญัติกฎหมายใดที่เป็นบทบัญญัติกฎหมายจำกัดสิทธิ์ จะต้องตีความอย่างเคร่งครัด ถ้าเป็นกฎหมายที่ ก่อให้เกิดสิทธิ์ก็สามารถตีความอย่างกว้างขวางด้วยได้นะครับอันนี้เป็นหลักกฎหมายทั่วไปที่นักกฎหมายเรียนกฎหมายปีหนึ่งก็ทราบกันดี ทีนี้พอมาดูกรณีของข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยครับท่านประธานครับ มันเป็นกฎหมายจำกัดสิทธิ์ ดังนั้นเราจึงตีความอย่างกว้างขวางไม่ได้ จะตีความว่าญัตติที่ตกไปตามข้อที่ สี่สิบเอ็ด เป็นญัตติเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยจึงไม่สามารถตีความเช่นนั้นได้นะครับการตีความว่าญัตติตกไปจึงเป็นการขัดกับหลักการตีความอย่างชัดเจน ไม่สอดคล้องกับหลักนิติธรรมนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลและจะสร้างบรรทัดฐานที่ไม่ถูกต้อง ประเด็นที่ห้าครับท่านประธานครับ พวกเราต่างปฏิญาณตนว่าจะรักษาไว้ และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ในมาตราห้าเขียนไว้ชัดเจนครับว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ดังนั้นมิพักต้องไปตีความเลย บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ต้องต้องใช้บังคับเหนือกว่าข้อบังคับ การประชุมของรัฐสภาซึ่งในบทบัญญัติของมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง มิได้มีข้อจำกัด มิให้เสนอชื่อ มากกว่าหนึ่งครั้ง หรือให้ทำเป็นญัตติ ดังนั้นกระผมจึงอยากจะกราบเรียนว่า เมื่อตีความว่าข้อบังคับ อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ เราจึงไม่มีบทบัญญัติใดๆเลยที่ห้าม ในการเสนอชื่อมากกว่าหนึ่งครั้งการตีความว่าเสนอชื่อมากกว่าหนึ่งครั้งไม่ได้ไม่ใช่เป็นการตีความ แต่เป็นการเพิ่มบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐสภาทำเช่นนี้ไม่ได้นะครับท่านประธานครับประเด็นสุดท้ายครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่า วันนี้เรา จำเป็นที่จะต้องใคร่ครวญ รัฐสภาซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติจำเป็นที่จะต้องผดุงไว้ซึ่งหลักนิติธรรมในการตีความ นะครับในอดีตตัวกับผมเองสมัยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็มีการตีความในช่วงนั้นซึ่งกับผมก็ไม่เห็นด้วย ในหลายเรื่องนะครับแต่ไม่อยากรื้อฟื้นกลับไป จึงขอสรุปอย่างนี้ครับการตีความว่า ญัตติตามข้อ สี่สิบเอ็ด เนี่ยตกไปแล้วเนี่ยจึงเป็นการจำกัด เป็นการจำกัดอำนาจของสมาชิกรัฐสภาในการให้ความเห็นชอบ นายกรัฐมนตรี มีคำว่ารอนสิทธิ์ผมอยากใช้คำว่าเป็นการรอนอำนาจครับท่านประธานครับ แล้วนอกจากนั้น เป็นการตีความซึ่งขัดกับหลักนิติธรรมเป็นการเติมข้อความไปในรัฐธรรมนูญ เป็นการสั่นคลอนหลักนิติธรรมถ้าหลักนิติธรรมสั่นคลอน ชีวิตของประชาชนจะสั่นคลอนไปด้วยครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับ ก็เป็นนั้นว่าการอภิปราย